บทที่ 1598 ศพไร้หัวแห่งตระกูลหลง แค้นที่ต้องชำระ ตระกูลหลง ในขณะนั้นศพไร้หัวนอนอยู่ในห้องโถงของตระกูลหลง นั่นคือศพของหลงเซียว หลงจิงกัวจ้องมองศพของลูกชายอย่างไม่อยากจะเชื่ออยู่นาน ไม่ เป็นไปไม่ได้ นี่ต้องไม่ใช่ลูกชายฉัน ลูกชายฉันเป็นมหายุทธไม่มีใครฆ่าเขาได้ หลงจิงกัวส่ายหัวอย่างสิ้นหวังเพราะไม่มีหัวเขาจึงไม่เชื่อ ด้วยวิธีนี้เขาจึงสามารถเชื่อได้เสมอว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่ นายท่านนี่คือร่างของท่านชายเฉินผิงก็บรรลุถึงระดับมหายุทธแล้ว ดังนั้นท่านชาย หลงซิงสวีกระซิบจากด้านข้าง หุบปากแกหุบปาก ลูกชายฉันยังไม่ตาย เซียวเอ๋อไม่ตาย เขาจะกลับมาเร็วๆนี้ หลงจิงกัวคำรามไม่ยอมรับความจริง หลงซิงสวีถอยไปด้านข้างสีหน้าบึ้งตึงและไม่พูด ครู่หนึ่งหลงจิงกัวดูเหมือนจะยอมรับความจริงและหลั่งน้ำตาออกมา เซียวเอ๋อลูกพ่อเจ้าตายได้อย่างไร เจ้าตายได้อย่างไร หลงจิงกัวทรุดตัวลงกอดร่างของหลงเซียว ร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างควบคุมไม่ได้ ทั้งหมดเป็นความผิดของเฉินผิงฉันจะแก้แค้นให้นายอย่างแน่นอน แก้แค้นแน่นอน หลงจิงกัวเช็ดน้ำตาดวงตาเป็นประกายดุร้าย เขาลุกขึ้นยืนและมุ่งหน้าไปยังคุกใต้ดินตระกูลหลง หลงจิงกัวมาถึงใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ หลงรัวตงเมื่อเห็นหลงจิงกัวเข้ามาใกล้ก็ลุกขึ้นยืนทันที ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอคุ้นเคยกับการที่หลงจิงกัวเคี่ยนตีเธอทุกครั้งที่เขามาถึง ดังคาดหมายหลงจิงกัวสะบัดแส้ฟาดฟันนางอย่างไม่ปราณี เขาตั้งใจจะระบายความโกรธทั้งหมดใส่เธอ ไม่นานหลงจิงกัวก็เหนื่อยหอบหายใจหนัก ลูกชายแกฆ่าลูกชายฉัน ฉันต้องแก้แค้น ฉันจะทำให้แกเห็นลูกชายแกตายต่อหน้าต่อตา หลงจิงกัวพูดกับหลงรัวตงอย่างดุเดือด เมื่อเอ่ยถึงลูกชายสีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่มันก็จางหายไปอย่างรวดเร็วหลายปีผ่านไปหลงรัวตงไม่อยากให้หลงจิงกัวรับรู้ถึงความอ่อนแอแม้แต่น้อย เพราะรู้ว่ายิ่งนางแสดงความห่วงใยลูกชายมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเห็นว่าสีหน้าของนางยังคงไม่เปลี่ยนแปลง หลงจิงกัวก็พุ่งออกมาจากคุกใต้ดิน นายท่านมีคนแจ้งพวกเราว่าเฉินผิงกำลังมุ่งหน้ามายังตระกูลหลง เขาเป็นมหายุทธเราจะรับมืออย่างไรดี หลงซิงสวีรีบถาม มหายุทธสามารถกวาดล้างตระกูลหลงทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย หลงจิงกัวจมอยู่ในความคิดเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรตระกูลหลงจะต้านทานมหายุทธได้อย่างไร แม้เขาจะอ้างเสมอว่าจะแก้แค้นให้ลูกชาย แต่เขาก็ไม่มีกำลังพอที่จะทำเช่นนั้น หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของหลงจิงกัวก็เปล่งประกายเย็นชา เขากัดฟันแน่น ซิงสวีจงรวบรวมทุกคนในตระกูลหลงและเตรียมต่อต้านศัตรู หลงจิงกัวออกคำสั่งให้หลงซิงสวี หลังจากหลงซิงสวีออกไปแล้ว หลงจิงกัวก็เดินเข้าไปในห้องทำงานอย่างเงียบๆ ไม่นานหลงจิงกัวก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมจดหมาย และเปิดห้องลับที่สวนหลังบ้านของตระกูลหลง ภายในห้องมีคนสี่คนกำลังพักผ่อนอยู่ ทั้งสี่คนนี้เป็นสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลหลง ทั้งหมดอยู่ในระดับจอมยุทธขั้นปลาย อย่างไรก็ตามมีน้อยคนนักที่จะรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา นี่คือไพ่ตายของหลงจิงกัว และเขาจะไม่เปิดเผยมันง่ายๆ แต่ครั้งนี้หลงจิงกัวไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องใช้พวกเขา ถึงแม้ว่าชายทั้งสี่คนนี้จะถูกส่งตัวออกไป หลงจิงกัวก็รู้ว่าพวกเขาคงสู้เฉินผิงไม่ได้ เขาจึงมีแผนอื่นสำหรับพวกเขา พวกนายทั้งสี่คนเอาจดหมายของฉัน และนำคนไปส่งที่คฤหาสน์จื่อเซียว หลงจิงกัวกล่าวกับชายทั้งสี่คน นายท่านท่านจะให้พาใครไป หนึ่งในนั้นถาม อย่าถามมากส่งคนคนนั้นออกไปแล้วรีบกลับมา หลงจิงกัวสั่งลูกน้องรออยู่ข้างนอก ก่อนจะกลับเข้าไปในคุกใต้ดิน พอออกมาก็มีคนหนึ่งคนมือและเท้าถูกล่ามโซ่ศีรษะ ถูกคลุมด้วยผ้าคลุมสีดำทำให้จำรูปร่างไม่ได้ จำไว้นะ จดหมายต้องส่งถึงชายชื่อฮานฟู่เซิง เข้าใจไหม หลงจิงกัวเตือนอีกครั้งอย่างเคร่งขรึม ไม่นานนักก็มีคนสี่คนพาตัวคนคนนั้นออกไป หลงจิงกัวก็ขนหินสีดำจากห้องลับไปวางไว้ในคุกใต้ดิน เฉินผิงถึงฉันจะตายไปพร้อมกับแกฉันก็จะฆ่าแกให้ได้ ดวงตาของหลงจิงกัวเต็มไปด้วยความดุร้าย หลงซิงสวีที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆได้เห็นการกระทำทั้งหมดของหลงจิงกัวแล้ว หลงซิงสวีรู้ดีว่าตระกูลหลงกำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของความเป็นความตาย ต่อให้ตระกูลหลงทั้งหมด ออกไปก็ไม่มีทางรับมือกับมหายุทธได้ หลงจิงกัวซ่อนศิลาสายฟ้าสวรรค์ไว้มากมายขนาดนี้ นี่เขาวางแผนทำลายตระกูลหลงทั้งหมดพร้อมกับเฉินผิงหรือ หลงซิงสวีหรี่ตาลงขมวดคิ้ว ใครกัน หลงจิงกัวถามอย่างตื่นตัวราวกับสัมผัสได้ถึงใครบางคนอยู่ใกล้ๆ หลงซิงสวีตกใจรีบถอยกลับ แต่หลงจิงกัวกลับก้าวเท้าเข้ามาหา ขณะที่หลงซิงสวีกำลังจะถูกพบรัศมีอันรุนแรงก็แผ่ซ่านไปทั่วตระกูลหลงในทันที ตามมาด้วยเสียงระเบิดดังสนั่น ประตูหน้าพังทลาย หลงจิงกัวไสหัวออกมาซะ เสียงของเฉินผิงดังก้องไปทั่วสีหน้าของหลงจิงกัวเปลี่ยนไปเขากระโดดขึ้นมุ่งหน้าไปยังลานหน้าบ้าน หลงซิงสวีถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วรีบวิ่งไปที่ลานหน้าบ้านเช่นกัน เมื่อหลงจิงกัวมาถึงเขาก็พบว่าพื้นดินเต็มไปด้วยศพ เพียงชั่วพริบตาเฉินผิงก็สังหารสมาชิกตระกูลหลงไปมากมาย บทที่ 1599 ภายใต้แรงกดดันอันหนักหน่วงนี้ สมาชิกทุกคนในตระกูลหลงรู้สึกปวดไหล่ทรุดลงคุกเข่าลงอย่างหนัก บางคนที่อ่อนแอที่สุดถึงกับอาเจียนเป็นเลือดและเสียชีวิตในทันที แม้แต่หลงจิงกัวที่ทนแรงกดดันมาอย่างดื้อรั้น ก็ยังทรุดลงคุกเข่าด้วยความหงุดหงิด เฉินผิงมองลงไปที่หลงจิงกัวที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าเขา ฉันบอกแล้วว่าแกไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับฉัน แกไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเชื่อฟัง ฉันมีพันวิธีที่จะทำให้ชีวิตแกแย่ยิ่งกว่าความตาย ขณะที่เฉินผิงพูดแสงสีทองก็ส่องทะลุร่างของหลงจิงกัวในทันที ไม่นานหลงจิงกัวก็รู้สึกปวดแสบปวดร้อนอย่างทนไม่ได้ทั่วร่าง มาพร้อมกับความเจ็บปวดรวดร้าว ราวกับมดพันตัวกัดแทะหัวใจความเจ็บปวดนั้นไม่อาจบรรยายได้ หลงจิงกัวกลิ้งลงกับพื้นด้วยสีหน้าบูดบึ้ง คนรับใช้ตระกูลหลงต่างมองหลงจิงกัวในสภาพเช่นนี้ ต่างมีสีหน้าว่างเปล่าอย่างไม่อาจบรรยาย มีเพียงหลงซิงสวีที่คุกเข่าอยู่บนพื้นเท่านั้นที่มีสีหน้าเย็นชา ตกลงฉันจะปล่อยนางไปฉันสัญญาฉันจะปล่อยแม่ของแกไป หลงจิงกัวหอบหายใจอย่างหนักหน่วง การทรมานอันแสนสาหัสบังคับให้เขาต้องยอมรับคำขอของเฉินผิง เมื่อเห็นว่าหลงจิงกัวตกลง เฉินผิงก็โบกมือแสงสีทองพุ่งออกมาจากร่างของหลงจิงกัวในทันที ทันใดนั้นหลงจิงกัวก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น เขาหายใจออกอย่างหนักหน่วงแล้วลุกขึ้นยืน พาฉันไปที่นั่น เฉินผิงพูดกับหลงจิงกัวอย่างเย็นชา เขารู้ว่ามีเพียงหลงจิงกัวเท่านั้นที่สามารถเปิดคุกใต้ดินได้ หลงจิงกัวพยักหน้าจากนั้นก็หันหลังเดินไปยังสวนหลังบ้าน เฉินผิงเดินตามหลังมา นายไปไม่ได้ ทันใดนั้นหลงซิงสวีผู้คุกเข่าอยู่บนพื้นจู่ๆก็ลุกขึ้นยืนทันทีและพูดกับเฉินผิง เฉินผิงมองหลงซิงสวีแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อหลงจิงกัวเห็นหลงซิงสวีลุกขึ้นยืนทันใด เขาก็จ้องมองอย่างดุเดือดทันที เฉินผิงนายไปคุกใต้ดินไม่ได้หรอกแม่ของนายไม่อยู่ที่นั่นแล้วที่นั่นเต็มไปด้วยศิลาสายฟ้าสวรรค์ต่อให้เป็นต้าหลัวจินเซียนก็จะถูกระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย หลงจิงกัวกำลังวางแผนฆ่านายพร้อมกับทำลายตระกูลหลงทั้งหมด หลงซิงสวีกล่าวกับเฉินผิง เฉินผิงตกใจหันไปมองหลงจิงกัว หลงจิงกัวคลั่งแทบบ้าตะโกนลั่น หลงซิงสวีแกพูดบ้าอะไรของแก ฉันจะฆ่าแก หลงจิงกัวไม่เคยคาดคิดว่าหลงซิงสวีผู้ภักดีต่อเขามาตลอดจะพูดออกมาแบบนี้ หลงจิงกัวเข้าโจมตีหลงซิงสวี และการเคลื่อนไหวแรกของเขาก็โหดร้าย ท้ายที่สุดหลงจิงกัวก็เป็นปรมาจารย์บูผู้มากประสบการณ์ ถึงแม้จะเอาชนะเฉินผิงไม่ได้ แต่การตบหลงซิงสวีเบาๆคงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา ทันใดนั้นหลงจิงกัวก็ตบหลงซิงสวีหลงซิงสวีรีตาลงเปล่งรัศมีแห่งความเป็นปรมาจารย์บูออกมา เขายื่นฝ่ามือออกไปตามด้วยฝ่ามือของหลงจิงกัวทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรง บูม ร่างของหลงจิงกัวเซถอยหลังไปหลายก้าว ขณะที่หลงซิงสวีถอยหลังไปหนึ่งก้าวก่อนจะทรงตัว การเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึง แม้แต่เฉินผิงยังขมวดคิ้วเขาไม่คาดคิดว่าพลังยุทธของหลงซิงสวีจะสูงขนาดนี้ แต่หลงซิงสวีกลับทำตัวถ่อมตนอย่างแนบเนียนจนเฉินผิงไม่ทันสังเกตเห็น หลงซิงสวีแก แกแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หลงจิงกัวถามด้วยความตกใจ ฉันอาจจะเป็นสาขาหนึ่งของตระกูลหลง แต่ฉันก็ยังเป็นสมาชิกของตระกูลหลง และฉันก็ภักดีต่อตระกูลหลงมานาน หลายปีมานี้ในฐานะหัวหน้าตระกูลหลงแกมอบแต่ทรัพยากรที่ดีที่สุดให้กับลูกชายของตนเอง ทำให้พวกเราไม่เหลืออะไรเลย ในเมื่อแกไม่ยอมมอบทรัพยากรฉันคงต้องหาทางด้วยตัวเอง ฉันได้ฝึกฝนอย่างลับๆ โดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นหัวหน้าตระกูลหลงและมาแทนที่แกและลูกชายของแก หลงซิงสวีกล่าวกับหลงจิงกัวอย่างดูถูก บทที่ 1600 ทันใดนั้นหลงจิงกัวก็นึกขึ้นได้ว่าน้ำพุมังกรไม่ได้หมดไปตั้งแต่แรก แต่แกขโมยมันไป หลงจิงกัวจึงเข้าใจว่าทำไมน้ำพุมังกร ทรัพยากรสำคัญที่สุดของตระกูลหลง ถึงได้ลดน้อยลงจนแทบจะหมดสิ้นไป กลายเป็นว่าหลงซิงสวีแอบใช้น้ำนี้อย่างลับๆ หลงซิงสวีเป็นคนรับผิดชอบน้ำพุมังกร และหลงจิงกัวก็ไม่เคยสงสัยในเรื่องนี้มาก่อน บัดนี้ความย้อนแย้งกลับปรากฏชัด แกไอ้คนทรยศฉันจะไม่มีวันให้อภัยแก หลงจิงกัวโกรธจัดพุ่งเข้าใส่หลงซิงสวีอีกครั้ง แต่ทันทีที่ก้าวไปสองก้าวเขาก็ถูกแรงดูดอันทรงพลังดึงกลับ เฉินผิงโบกมือเพียงครั้งเดียวคว้าหลงจิงกัวไว้ แกกล้าโกหกฉันได้อย่างไร เฉินผิงจ้องมองหลงจิงกัวก่อนจะชกเข้าที่หน้าอกอย่างแรง หลงจิงกัวกระอักเลือดออกมาเต็มปาก ใบหน้าบูดบึ้ง เฉินผิงฆ่าฉัน ฆ่าฉันแล้วแกจะไม่มีวันรู้ว่าแม่ของแกอยู่ที่ไหน หลงจิงกัวกัดฟันแน่น บอกฉันสิแม่ของฉันซ่อนอยู่ที่ไหน เฉินผิงคว้าคอเสื้อของหลงจิงกัวเขย่าตัวเขาและคำรามเสียงดัง ฮ่าฮ่าฉันไม่บอกฉันไม่อยากให้แกเจอนางอีก หลงจิงกัวหัวเราะลั่น อาก เฉินผิงชกหลงจิงกัวอย่างรุนแรงราวกับคนบ้า หมัดแล้วหมัดเล่าหมัดทุกหมัดพุ่งเข้าเนื้อ ใบหน้าของหลงจิงกัวบิดเบี้ยวแต่เขาก็ไม่ยอมพูด หลงจิงกัวแทบจะสิ้นใจแต่เขาก็ยังไม่ยอมบอกว่าเขาซ่อนแม่ของเฉินผิงไว้ที่ไหน แม่ของนายถูกเขาส่งไปที่คฤหาสน์จื่อเซียวแล้ว ทันใดนั้นหลงซิงสวีก็เอ่ยขึ้น คฤหาสน์จื่อเซียวหรือ เฉินผิงขมวดคิ้วเขาเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ดูเหมือนว่าสถานที่นี้ที่เคยขอแม่แต่งงาน ต่อมาแม่ของเขาหนีออกจากงานแต่งและถูกไล่ล่าโดยคนจากคฤหาสน์จื่อเซียว แล้วคฤหาสน์จื่อเซียวอยู่ที่ไหนล่ะ เฉินผิงถาม หลงซิงสวีส่ายหน้า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฉินผิงหันไปมองหลงจิงกัว บอกมาสิคฤหาสน์จื่อเซียวอยู่ที่ไหน ฮ่าฮ่าฉันไม่บอกแกหรอก หลงจิงกัวกัดฟันแล้วจ้องหลงซิงสวี อย่าถามเขาเลย เขาส่งคนไป4 คนพอคนพวกนั้นกลับมาก็ไปถามเขาได้ หลงซิงสวีเสนอแนะเฉินผิง เมื่อได้ยินดังนั้นหลงจิงกัวก็สบถด่าทันที แม่งเอ้ย หลงซิงสวีไอ้คนทรยศตระกูลหลงแกจะไม่ตายดีแน่ ฉันเป็นคนทรยศตระกูลหลงงั้นหรือ ขนาดน้องสาวตัวเองแกยังไม่ยอมปล่อยไปเลยนับประสาอะไรกับฉันแกมันแย่กว่าหมาเสียอีก หลงซิงสวีเยาะเย้ย หลงจิงกัวตัวสั่นด้วยความโกรธเขาไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะลงเอยแบบนี้ ในเมื่อไร้ประโยชน์งั้นก็ตายซะ เฉินผิงมองหลงจิงกัวอย่างเย็นชาก่อนจะก้าวเท้าออกไป พัว เสียงกระทืบเท้าที่ดังทุ้มต่ำทำให้หัวของหลงจิงกัวแตกกระเจิงในทันที สมาชิกตระกูลหลงที่เหลือต่างเงียบกริบทันที หลังจากสังหารหลงจิงกัวแล้ว เฉินผิงก็กวาดสายตามองสมาชิกคนอื่นๆในตระกูลหลง คนอื่นๆรู้สึกถึงสายตาของเฉินผิงจึงก้มหน้าลง เฉินผิงฉันกับนายมีสายเลือดจากตระกูลหลงเช่นกัน ส่วนคนพวกนี้เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันหวังว่านายจะไม่ฆ่าพวกเราทั้งหมดหรอกนะ ตราบใดที่ฉันได้เป็นประมุขตระกูลหลง ฉันจะประกาศให้ชุมชนบูจิงตูรู้ว่าตระกูลหลงจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างนาย และจะไม่มีวันเป็นศัตรูกับนาย หลงซิงสวีกล่าวกับเฉินผิงด้วยสีหน้าจริงจัง เฉินผิงมองหลงซิงสวีเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่หลงซิงสวีพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ แต่คนในตระกูลหลงไม่รู้เรื่องนี้จริงๆหลงจิงกัวเป็นคนทำทั้งหมดนี้ ตกลงฉันเชื่อ เฉินผิงพยักหน้า หลงซิงสวีดีใจแทบบ้าด้วยการสนับสนุนจากเฉินผิงตำแหน่งผู้นำตระกูลหลงของเขาจะต้องมั่นคงแน่นอน ใครในตระกูลหลงจะกล้าหือ หลงซิงสวีจึงกลายเป็นผู้นำตระกูลหลงไปโดยปริยาย และเฉินผิงยังคงอยู่ในตระกูลหลง รอคอยการกลับมาของสมาชิกทั้งสี่